จากที่มีข่าวนะคะผู้สูงอายุรับเงินตกเบิกท่านละ 1,000 บาทภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะคะจะเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมฟังคลิปนี้เลยค่ะสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะที่รับชมช่อง YouTube รู้ทันรู้ทุกเรื่องทันข่าวสวัสดิการแห่งรัฐนะคะวันนี้ทางช่องนะคะก็มีข่าวนะคะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันก่อนที่จะไปฟังเนื้อหานะคะใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะอย่าลืมให้กำลังใจช่องด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องด้วยนะคะถ้าท่านเห็นว่าทางช่องทำคลิปดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อกันออกไปให้ด้วยนะคะการแชร์ของท่านนะคะก็จะเป็นประโยชน์ต่อท่านอื่นๆด้วยนะคะตามที่มีการโพสต์ข้อมูลนะคะบนทางออนไลน์นะคะเรื่องผู้สูงอายุรับเงินตกเบิกท่านละ 1,000 บาทภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะคะทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะคะได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พบว่าข้อมูลดังกล่าวนะคะเป็นข่าวเท็จนั่นเองนะคะจากที่มีการโพสต์นะคะเรื่องข้อมูลที่ผู้สูงอายุจะได้รับเงินตกเบิกพิเศษท่านละ 1,000 บาทโอนภายในสิ้นเดือนนี้นะคะทางกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะก็ได้ตรวจสอบนะคะแล้วก็ชี้แจงว่าไม่มีการเพิ่มเงินตกเบิกให้แก่ผู้สูงอายุแต่อย่างใดนะคะเนื่องจากปัจจุบันการจ่ายเบี้ยยังชีพยังคงดำเนินการตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะโดยมีการจ่ายเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุเป็นรายเดือนตามช่วงอายุดังเดิมตามนี้นะคะก็คือผู้ที่มีอายุ 60-69 ปีก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในอัตรา 600 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะแล้วก็ผู้สูงอายุที่มีอายุ 70-79 ปีก็จะได้รับเบี้ยยังชีพอยู่ที่อัตราเดือนละ 700 บาทต่อคนต่อเดือนนั่นเองนะคะแล้วก็ผู้สูงอายุที่มีอายุ 80-89 ปีก็จะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา 800 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะแล้วก็ผู้สูงอายุที่มีอายุ 90 ปีขึ้นไปก็ยังคงได้รับเบี้ยยังชีพดังเดิมอยู่ที่ 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะดังนั้นนะคะก็เตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวนะคะแล้วก็ขอความร่วมมืออย่าส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางออนไลน์นะคะซึ่งถ้าหากประชาชนนะคะมีข้อสงสัยนะคะต้องการสอบถามข้อมูลจากกรมกิจการนะคะผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็สามารถติดต่อได้นะคะที่เว็บไซต์ www.dop.go.th นะคะหรือว่าสามารถโทรได้ที่เบอร์ 424336 นะคะ สรุปแล้วนะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับการที่ผู้สูงอายุจะได้รับเงินตกเบิกพิเศษท่านละ 1,000 บาทภายในสิ้นเดือนนี้เป็นข่าวเท็จนะคะ อย่าแชร์ข่าวเท็จออกไปนะคะ ข้อมูลข่าวสารในเรื่องนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยนะคะ ที่ได้ลงข้อมูลข่าวสารดีๆแจ้งเตือนประชาชนไว้นะคะ และทางช่องก็ได้นำมาบอกต่อให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ได้รับชมแล้วก็รับฟังแล้วก็จะได้ไม่ต้องหลงเชื่อข่าวปลอมนั้นนะคะ และข่าวอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ก็เกี่ยวกับเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะคะ ของพรรคเพื่อไทยนั่นเองนะคะ ก็หลังจากที่ประชุมสภาเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ที่พรรคก้าวไกลพยายามที่จะเสนอชื่อคุณพิธาให้เป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ แต่ก็ไม่ผ่านทั้ง2รอบนะคะ ก็น่าจะเป็นที่แน่ชัดแล้วนะคะ ว่าถ้าหากเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนะคะ ก็จะนำทุกนโยบายทั้งหมดออกมาใช้นั่นเองนะคะ ก็จะเกี่ยวกับนโยบายดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะ แล้วก็ค่าแรง 600 บาทนั่นเองนะคะ ภูมิไทยลั่นหากเพื่อไทยเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลต้องนำนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ มาใช้เป็นหลัก เผยถ้าโหวตพิธารอบ2ไม่ได้จอเสนอเลื่อนสัปดาห์หน้า เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมานะคะ นายภูมิธรรม รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะ กล่าวในรายการอยากมีเรื่องคุยทางข่าวสดออนไลน์ถึงการประชุมร่วมรัฐสภาในวันที่ 19 กรกฎาคมว่าหากสวเสนอให้ตีความเรื่องเป็นญัตติตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่ 41 หรือไม่ หากมีประชุมชี้ว่าเป็นญัตติเสนอซ้ำไม่ได้ การเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคนะคะและแคนดิเดตนายกของพรรคก้าวไกลเป็นนายกรอบ2ก็ตกไปเลยไม่ต้องโหวตอีกนะคะนายภูมิธรรมก็ยังได้กล่าวอีกนะคะว่าหากสภาตีตกว่าเสนอชื่อนายพิธาไม่ได้ก็จะขอที่ประชุมร่วมรัฐสภานัดวันใหม่แต่ถ้าไม่ได้ก็เตรียมเสนอชื่อไว้แล้วแต่อยากให้เลื่อนไปอีก1สัปดาห์อย่างไรก็ตามเชื่อว่าหากพรรคเพื่อไทยเสนอชื่อนายกก็จะได้รับการสนับสนุนจากสวนะคะเพราะที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยไม่ได้มีปัญหากับสวและสวบางคนบอกหากเป็นพรรคเพื่อไทยจะโหวตให้จะไม่มีปัญหาให้กังวลและพร้อมอธิบายนโยบายของพรรคที่เน้นเรื่องเศรษฐกิจปากท้องนะคะเมื่อถามว่าพรรคเพื่อไทยเตรียมนโยบายเศรษฐกิจและครม.ไว้เรียบร้อยหรือยังนายภูมิธรรมนะคะก็ได้กล่าวว่าถ้าเราเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลจะต้องนำนโยบายเศรษฐกิจของพรรคมาเป็นหลักซึ่งนโยบายเศรษฐกิจที่สำคัญมีหลายเรื่องเรื่องที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจสำคัญเลยคือเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตนะคะให้เงิน 10,000 บาทผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัลนะคะเข้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากเป็นนโยบายที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจยกแผงทั้งประเทศสร้างกำลังซื้ออย่างมหาศาลส่งผลถึงห่วงโซ่การผลิตนโยบายนี้นะคะจะเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลหากเราเป็นแกนนำรัฐบาลซึ่งจะใช้วงเงิน 6.5 แสนล้านบาท เราเชื่อว่าจะทำให้เศรษฐกิจทุกด้านเติบโต ส่งผลให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น เศรษฐกิจหมุนเวียนดีขึ้น นำไปสู่การจัดเก็บภาษีได้มากขึ้น เหมือนสมัยที่เราเป็นรัฐบาลไทยรักไทย นายภูมิธรรมก็ยังได้กล่าวต่ออีกนะคะว่าสิ่งที่ประกาศเป็นนโยบายของพรรคไม่ว่าจะเป็นดิจิทัลวอลเล็ตค่าแรงขั้นต่ำ600 บาท และการแก้ไขปัญหายาเสพติด เราจะนำมาทำทั้งหมด ส่วนการจัดคนเป็นรัฐมนตรียังไม่ได้จัดแต่ก็ไม่น่าห่วง เรามีคนมีประสบการณ์เยอะ นี่ก็เป็นคำกล่าวนะคะของนายภูมิธรรม รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนั่นเองนะคะที่ได้กล่าวไว้ในรายการอยากมีเรื่องคุยนะคะก็ถือว่าเป็นนโยบายที่ดีนะคะที่ได้พูดไว้กับประชาชนตั้งแต่ตอนที่หาเสียงนะคะถือว่าเงินจำนวนนี้ 6.5 แสนล้านก็เป็นเงินที่มหาศาลมากๆเลยนะคะก็ขอให้จัดตั้งรัฐบาลได้แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนได้ตามที่พูดไว้นั่นเองนะคะส่วนเรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะคะก็จะเป็นประชาชนคนไทยนะคะที่อายุ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป อันนี้ไม่ต้องคัดกรองไม่ต้องคัดกรองความยากจนหรือไม่ต้องอะไรเลยนะคะให้ทุกคนเท่ากันนั่นเองนะคะก็ต้องมารอฟังข่าวกันอีกทีหนึ่งนะคะในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลว่าจะแผนการเมืองจะมีการพลิกเกมยังไงหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดไม่อยากพลาดในการรับชมข่าวสารดีๆจากทางช่องก็อย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งของทางช่องไว้ใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปได้เลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ